มาค่ะ Innova เข้าใหม่ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ รถเข้าใหม่ที่อยากจะนำเสนอลูกค้ามากๆเลยนะคะ กับคันนี้ใครที่กำลังหา เอส ยู วี รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้ Toyota Innova เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด ได้เป็นตัว G Wagon นะคะ คันนี้มาในราคาสุดพิเศษมากนะ คันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นลูกค้าขาบอกเลยได้ใช้งานนะคะ คุ้มค่าแน่นอน สีดำสีเดิมนะคะที่ได้มาเนาะ แล้วก็กระจังหน้า สอง ชั้นแบบนี้นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ตหรูหราขึ้นมาด้วยนะ คันนี้ก็คือด้านหน้าเขาสวยมากนะ แล้วก็จะเน้นเป็นในส่วนของโครเมียมนะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาสี grey แบบว่าไม่ได้เข้มจนเกินไปโลโก้เห็นชัดเจนนะคะ ไฟเป็นตัวไฟใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ ลูกค้าขาที่ได้มา ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวแม็กไม่พูดไม่ได้เลย อันนี้คือแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ของ Toyota มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก นะคะ คันนี้อ่ะส่วนด้านข้างนะคะ นี่ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เส้นยาวๆใหญ่แบบนี้เลย ตัวกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งของเขามาเดิมๆจากศูนย์นะคะ ก็จะติดสเกิร์ตมาเรียบร้อย ด้านท้ายของเขาค่อนข้างใหญ่เลยแหละ เพราะว่ามันเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่แล้วนะ Innova นะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ แบบเดิมๆใสๆแบบนี้เลย โลโก้อยู่ครบทุกจุด เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี นะคะ คันนี้ดีเซลเนาะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดนะคะ ที่ให้มาเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้นะ นี่เลยบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างเลยนะคะ นี่ที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถมาก อันนี้ก็คือติดในส่วนของ พรมนะคะ อันนี้ก็คือทั้งคันเลยรอบคันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนของตัวเบาะนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ สามารถพับได้ทุกชั้นเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วส่วนด้านท้ายสุดสามารถพับแล้วยกขึ้นเก็บแบบนี้ได้เลย เพื่อที่จะจุของวางของได้แบบจุใจ เน้นขนคนก็ได้จุคนก็ได้นะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ได้มาแบบครบๆเลยนะคะ คันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะ ในส่วนของตัวรถนะคะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าใช้งานต่อนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลยนะ เดี๋ยวเราดูภายนอกแล้วดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าตัว G Wagon คันนี้ Innova คันนี้เขาให้ออปชันอะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะ มาค่ะเราเข้ามาดูภายในกันบ้างนะ บอกเลยว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าตัวรถห้องโดยสารค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านแล้วก็เรียบร้อยมากเลยนะคะ ในส่วนของกลิ่นนี่สำคัญเลย แต่คันนี้กลิ่นหอมมากรถหอมมากลูกค้าขาคอนโซลหน้านะให้พื้นที่เหลือมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ลูกค้าขาเป็นสีดำเนียนไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็โหมดแอร์นะคะ ก็จะมี สี่ ช่อง สี่ จุดแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์มาเป็นแบบ curve curve แบบนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ แผงดีไซน์ของเขามันจะเหมือน Kevlar นิดนึง แต่ว่าจะเป็นสีเทานะคะ อันนี้ก็คือ เดิมๆเลยไม่ได้ติดสติกเกอร์ด้วยนะ เป็นเป็นแบบแผงที่เขาให้มาเดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ ลูกค้าช่องใส่ของนะคะ กดจากด้านบนแบบนี้ได้เลยนะคะ จะมี สอง ชั้น จะมีด้านบน หนึ่ง ช่อง แล้วก็จะมีด้านล่าง หนึ่ง ช่องแบบนี้นะคะ จุดใช้งานของเขาได้มา ในส่วนของจุดใช้งานได้มา สาม จุดเลยนะคะ นี่นะช่องใส่แก้วน้ำหนึ่งช่องตรงนี้เลย เลื่อนมาด้านหน้าบ้างดีกว่าคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ จออันนี้คือได้มาเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะที่ได้มานะคะ โหมด Air Auto นะคะ เลือกใช้งานควบคุมด้านบนได้เลย แล้วก็ระบบการสั่งการนะก็จะมีแบบ power mode นะคะ แล้วก็ eco mode นะคะโหมดโหมดประหยัดก็มีเนาะลูกค้าเลือกใช้งานกันได้เลย เลื่อนลงมานิดนึงจุดเสียบ power outlet นะคะ แล้วก็ช่องใส่ของพื้นที่เหลือๆตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เพราะว่าคอนโซลของเขาพอเลื่อนขึ้นมาอยู่ด้านบนหมดแล้ว แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำได้มาเป็นเกียร์ออโต้ อีกหนึ่งจุดใส่แก้วน้ำเหมือนกัน มีที่พักแขนมาให้แบบเรียบร้อยเลย ในส่วนของด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัย multifunction นะคะสองฝั่งนะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบนี้เลย แล้วก็พวงมาลัยเขาดีมากนะ ก็คือนี่ลูกค้าดูไม่แบบไม่มีรอยช้ำรอยโทรมหรือว่าเก็บงานรอยลอกอะไรเลยนะ ถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยดูแลมาดีพอสมควรเลยนะคะ กับไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกติฝั่งคนขับก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้เหมือนกันนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างตรงประตู อันนี้ก็ได้มาเนาะในส่วนของด้านบนบ้างดีกว่านะคะอ่าการใช้งานเนาะก็จะมีตรงกระจกนะคะ จะมีไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติอ่ะเลื่อนมาในส่วนของจุดสำคัญบ้างดีกว่าตัวเบาะของเรานะคะ อันนี้ก็จะได้มาเป็นเบาะ เป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ แต่ว่าการดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าที่มีลวดลายนะ เล่นลวดลายมานะคะ ก็ ดูแพงขึ้นมาเลยนะสำหรับตัวเบาะนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะที่แบบรองรับตัวเรานะ เป็นแบบเหมือน bucket seat นะคะ อันนี้ก็บอกเลยว่าดีไซน์มาค่อนข้างที่จะลงตัวเลย เดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวลองไปนั่งดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะไป มาค่ะ เราขึ้นมา ด้านหลังบ้างดีกว่าเนาะแต่ว่าจะเป็นแถวที่สองเนาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะหลังนะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะด้านด้านหลังนะคะ ตึงๆแบบนี้เหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะคะอ่ะดีไซน์มาเหมือนกัน แล้วก็ส่วนในส่วนของโหมดแอร์นะคะ ลูกค้าสามารถ control จากด้านหลังได้เลยนะคะ ควบคุมสั่งการจากด้านหลังได้เลยนะ ในส่วนของไฟนะคะ อันนี้เขาก็จะรอบคันเลยนะคะ จะมี สอง จุดฝั่งนี้นะคะ ซึ่งใช้งานได้จริง แล้วก็จะมีตรงกลางอีกหนึ่งจุดนะคะ ส่วนด้านหลังเหมือนกันนะ ด้านหลังก็เวลาเราเอาเบาะพับลงเนาะ แอร์นี่มันเป็นแอร์ราวอยู่แล้ว เย็นทั่วถึงแน่นอนแล้วด้านข้างมีช่องวางแก้วน้ำให้ลูกค้าเหมือนกัน ก็จะมีที่พักแขนมาให้ช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ที่ให้มาแล้วก็ด้านหน้าบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยที่เสียบ ยู เอส บี มันก็จะอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะ แล้วก็จุดเสียบ power outlet นะ แล้วก็ที่แจ้ง ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือพรมนะที่เขาใส่มารอบคันเลย อันนี้ก็นี่เลยพรมใหม่ๆเลยเหมือนเพิ่งได้มาเลยค่ะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าสวยตอบโจทย์แน่นอน ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถนะคะ แจ้งได้เลยนะ โชว์รูมของเราอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ถนนกาญจนาภิเษกบางแค ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ยังไงไอ้ฝาก Innova คันนี้ไว้ด้วย Innova ตัว G Wagon นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สองจุดแปด ดีเซล ราคาสุดพิเศษ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยได้รถสวยๆ ฉ่ำๆแบบนี้ไว้ใช้งานในราคาที่สุดแสนจะพิเศษเลยนะคะ ยังไงไอฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย